ฉันจะเป็นราชาโจรสลัด มันจะมีคนพูดด้วยว่าโหพากย์ห่วยอ่ะพี่ไม่รู้ว่าพี่พูดพี่จะโดนทัวร์ลงหรือเปล่านะ
<laughs>
มันก็ต้องเข้าใจทั้งสองมุมมองเนาะ
อืมมันขึ้นอยู่กับรสนิยม
ใช่ขึ้นอยู่กับรสนิยมแล้วก็มุมมองที่บอกว่ามุมมอง
อ่า
ผู้บริโภคกับมุมมองผู้ผลิตเรื่องดาราพี่รู้สึกว่าการเอาดาราพากย์ไม่ใช่เรื่องผิด
อืม อืม
แต่อยู่แค่ว่าตัวละครในการที่ถูกหยิบมาเอามาพากย์
อืม
เหมาะสมหรือไม่เหมาะสม
ปันก็ไปดูไอ้คนที่โดนด่าเยอะอย่างตอนนั้นอะ
วันพีซ
เออวันพีซนี่แหละใช่ป่ะเออแต่ว่าเฮ้ยแล้วคนที่ฝึกให้อ่ะคือนะจูนเลยนะ
พี่
คือใช่ไหม
ใช่อะอย่างที่บอกวันแต่อย่างที่เนี่ยพี่จูนเป็นคนฝึกให้เลยนะ
เออ เออ
แต่ระยะเวลามันจำกัดไงพี่ไม่รู้ว่าพี่พูดพี่จะโดนทัวร์ลงหรือเปล่านะ
<laughs>
แต่พี่ก็ไปเห็นในช่องเขา ก็นับถือสปิริตเขาจุดหนึ่งตรงที่เขาอะพลาดไปแล้วรอบหนึ่ง
อืม
แล้วเขาโดนกระแสหนักมากเลยแล้วเขาก็เหมือนติดต่อทางพี่จูนหรือติดต่อทางค่ายหรืออะไรสักอย่างว่าแบบ เขาขอมาซ่อมได้ไหมขอมาแก้ได้ไหม เขาไม่ใช่ว่าพากย์เพราะแบบแค่จ้างอย่างเดียว การที่เราได้มาทำในเวลาจำกัด มันก็มีข้อจำกัดเนาะ
อืม อืม
อย่างสมมุติอยู่ดีๆจะให้พี่ไปพากย์ พี่มันเป็นตาสีตาสามนุษย์ออฟฟิศปกติหรือว่าเป็นอะไรก็ไม่รู้เป็นใครก็ไม่รู้แล้วอยู่ดีๆมาให้พากย์ พระเอกหรือให้พากย์ตัวละครตัวหนึ่งในระยะเวลา7 วัน
อืม
กับคนที่พากย์มาประมาณ10 ปี
อืม
มันต่างกันอยู่แล้วอะบางทีเราเห็นเหมือนกันใน
เออ
Twitter จะมี feel คนที่เขาเรียกอะไรเหมือนคนที่ call out ให้นักพากย์อะใช้คำนี้ได้ไหม
ได้ได้
เหมือนเป็น feel ว่าแบบเฮ้ยโหแบบ ไม่ต้องมาทำไมต้องมาแย่งอาชีพนักพากย์ด้วยเราเข้าใจเราขอบคุณมากๆแต่ในบางจุด ถ้าการตลาดเขาไม่ได้เลือกเราเราก็ไม่มีสิทธิ์จะทำอะไร
เราก็ทำอะไรไม่ได้
แล้ว แล้วเขาก็อยากให้ดารามาลงแต่นี้ก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสม character ต่างๆก็
อืมอืม
เหมือนอย่างแบบอย่างพี่อย่างที่เราเทียบเรื่องคนขับรถอะ
อืม
จะให้คนขับรถ10 วัน ไป drift รถอย่างเงี้ย มันทำไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
ถ้าจริงๆเนาะความ ในบ้านเราอ่ะมันก็ไม่ได้มีคนชอบพากย์ไทยแบบ 100%
อืม
มันมีคนแบบโอ้ยชอบดูซับเพราะว่า sound original feel ถึงกว่า
อืม
จะบอกว่าพากย์ไทยพากย์ไม่ถึงหรือว่าพากย์ไทยพากย์ไม่ได้ feel อันนี้ก็จะแอบเถียงนิดนึงว่า มันต้องดูเป็นงานๆด้วยนะอย่างสเกลงานหนังโรงงาน Netflix งานการ์ตูนบางเรื่องที่เรารู้สึกว่านักพากย์หลายๆคนเขาทุ่มเทเขาพยายามใส่ให้มันสุดให้มันเต็มที่มากๆใช่รสนิยมด้วยแหละพี่ว่ารสนิยมแล้วก็คนชิน
หรือว่าอะไร อืม
พื้นฐานเลยคนชินเสียงเหมือนสมมุติว่ามีเวอร์ชั่นพากย์ไทยเวอร์ชันนี้
อืม
มาแล้วนานมาก ดูแบบจนชินแล้วพอเปลี่ยนเวอร์ชันปุ๊บ โห ไม่เหมือนเดิมเลยอ่ะ มันจะมีคนพูดด้วยว่าโหพากย์ห่วยอ่ะ รู้สึกว่าโหเราไม่เห็นใจนักพากย์เลย คือเขาก็ทำเต็มที่นะผมรู้สึกว่าคำว่าห่วยของเขาอ่ะคือถ้า
อืม อืม
ถ้ายอมรับต่างตัวพี่พี่จะเป็น feel ว่าเฮ้ยถ้าพากย์ไม่ดีเรายอมรับนะเราแต่แค่บอกเราหน่อยว่าเราไม่ดีจุดไหนเราจะได้หาจุดแก้ไขแต่ถ้าอยู่ดีบอกห่วยห่วยยังไง
อืม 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 อืม
หรือห่วยหรือแค่ไม่ชิน
อืม
อันนี้มันก็จะมี feel แบบว่าไม่ชินหรือเปล่า